สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดวานก็จะมาเริ่มค่ะ เริ่มเล่าเรื่องราวรีวิวนะคะ ซีรีส์จีนเรื่องบันทึกจอมโจรขุดสุสาน อันนี้จะเป็นภาคตอนเสียงแห่งความสุขุมนะคะ The Sound of the Providence ซึ่งปี 2020 มี 2 ซีซั่นก็ซีซั่น1 32 ตอน แล้วซีซั่น2 ก็ต่อกันเลยค่ะ 30 ตอนไม่ต้องรอนานนะคะ ซึ่งก็ฟังกันไปเพลินๆค่ะ คำถามที่พบบ่อยๆนะคะ ก็คือแอดจะดูเรียงยังไง <laughs> สำหรับแฟนๆนะคะที่ชอบเรื่องบันทึกแห่งจอมโจรขุดสุสานเนี่ย เราดูกันยังไงก็ถ้าเกิดว่าแบบมันแบบโอ้โหมันอินเข้ากระดูกเรามากนะคะ เราก็ต้องมีครบค่ะนิยายครบ10 เล่มเป็นหนังสือนะคะอันนี้เรียกว่าเป็นภาคหลัก แล้วนอกนั้นที่มาสร้างเป็นพวกซีรีส์เสริมๆด้วยก็จะมีภาคทิเบตนะคะ ก็อ่านใน web novel ละกัน คือแอดวานอ่านไอ้ภาคอื่นๆเนี่ยจาก web novel ทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็เสียตังค์ให้นักเขียนเช่นเดียวกันค่ะ ก็เสียตังค์ผ่านเว็บไปนะคะ จากนั้นก็มีภาคซาไห่ จากนั้นก็มีภาคแบบไอ้ที่เขาเรียกว่าภาค 10 ปีนะคะ ฉลอง 10 ปี แล้วก็มีตอนพิเศษ ไอ้ราชานักตกนั่นน่ะนะคะ แล้วก็มีภาคที่เป็นฉงฉีก็อันนี้แหละค่ะ Reunions ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็ใช้ว่า restart แล้วก็มีคำว่า reboot อีกคำหนึ่ง ซึ่งมันก็หมายถึงภาคฉงฉีเนี่ยแหละเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็โอ้สนุกค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ อย่าลืมฟังก้าวสกุลนะคะ เพราะว่าแอดวานก็กำลังรีวิวเล่าให้เพื่อนๆฟังอยู่เช่นเดียวกันค่ะ ก็วิธีการหาวิดีโอให้ง่ายๆในช่องนี้นะคะ ในช่องของ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ก็คือเข้าไปที่ playlist นะคะ รายการวิดีโอ ซึ่งแอดได้สร้างเป็นหมวดหมู่ไว้แล้วค่ะ ก็ง่ายนะคะสำหรับทุกท่านที่ค้นหาเรื่องที่ชอบที่จะฟังค่ะ ก็ฟังกันไปเพลินๆนะคะ ฟังแล้วเราก็ยังทำอย่างอื่นได้ด้วย แต่ถ้าเราดูเราต้องใช้ประสาทตานะคะ ทำอย่างอื่นไม่ได้ค่ะ เอาละค่ะมาเริ่มกันนะคะสำหรับไอ้ตอนเสียงแห่งความสุขุมเนี่ย Reunion นี่มันก็คือ ภาคนี้ได้อูเสียค่ะที่หล่อมากๆเลยนะคะอูเสียหล่อทุกภาคอยู่แล้วเนาะอูเสียได้เฮียจูอี้หลงมาแสดงนะคะ แล้วก็เสียอ้วนค่ะหวังพังจื่อนะคะ ได้เฉินมิ่งห้าวมาแสดง ส่วนหวงจุนเจียนะคะ เป็นโอ้โห น้องเขาหล่อมากค่ะ เหมาะกับบทนี้มากเลยนะคะ จางฉีหลิง หล่อสุดแล้ว แล้วก็ตอนที่อ่านนิยายนะคะ แอดเข้าใจว่า <laughs> บทต่อไปก็คือไปห้าวเทียนนี่น่าจะมาเป็นนางเอก แต่ก็ไม่ทันได้เป็นนางเอกนะคะ ก็คือไม่ได้มีอะไรกับ อูเสียเลย แค่แบบเป็น fangirl เท่านั้น ตอนแรกแอดเดาว่าเป็นอาหนิงเนาะตอนแรก แต่ว่าอาหนิงก็โอ้โห สู่ขิตไปนะคะ ตาย <laughs> ไม่มีนางเอกค่ะ เรื่องนี้ไม่มีนางเอกแล้วก็บทบาทที่สำคัญของอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คืออาลองของอูเสียมานะคะสำหรับ Reunion เนี่ยตอนเสียงแห่งความสุขุมค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนซีซั่น1ตอนที่1ค่ะ ก็เปิดเรื่องด้วยอูเสียฝันร้ายนะคะ ฝันถึงอาสามของเขา ว่าอาสามเนี่ยเล่าเรื่องไอ้โรคกระดิ่งเนี่ยให้เขาฟัง ตอนที่อูเสียเป็นเด็กค่ะ โดยโรคกระดิ่งนี้นะคะ รักษาหายได้ด้วยนิ่วหมา แต่ถ้าไม่รักษาเนี่ยคนคนนั้นก็จะกลายเป็นพยาธิ แล้วก็ฟุบอยู่บนหลังคนอื่นไม่ลุกขึ้นมาอีกเลย หลังจากที่อาสามส่งเด็กชายอูเสียเข้านอนแล้ว อูเสียก็ขอร้องอาสามไม่ให้ลงไปสุสานอีก มันอันตราย อาสามจึงบอกกับเด็กชายอูเสียว่าเกิดเป็นลูกผู้ชายอ่ะกลัวอะไร ลูกผู้ชายไม่กลัวความตาย ขอแค่ตายอย่างมีคุณค่า แล้วอาสามก็เอาสมุดบันทึกจอมโจรแห่งสุสานนะคะ ของปู่เนี่ยมาให้เด็กชายอูเสียกอดนอน แล้วก็จำไว้ว่าเจ้านามสกุลอู ปู่จะคุ้มครองนายเอง เด็กชายอูเสียพยักหน้ารับ หลังจากนั้นนะคะ ภาพก็ตัดมาที่อาสามก็เดินทางมาที่ไซต์งานขุดสุสาน อาสามได้รับรายงานว่าชุดที่ลงไปขุดในสุสานเนี่ย ตอนนี้ตายไป5คน และคนยังติดอยู่ด้านในอีกหลายคน อาสามบอกทุกคนว่าพวกเราต้องไปพาพวกเขากลับขึ้นมาทุกคน จากนั้นคณะของอาสามก็เดินลงไปในสุสานทุกคนพยายามตะโกนเรียกชื่อของคนที่คาดว่าติดอยู่ในถ้ำ แต่ไม่มีเสียงตอบรับเลย ต่อมาไฟฉายของทุกคนก็เริ่มดับไป อาสามจึงรีบจุดไฟแช็ก ทุกคนที่มีไฟแช็กจึงจุดไฟขึ้นมาเช่นกัน ทันใดนั้นก็มีเสียงประหลาดเกิดขึ้น และรู้สึกถึงสิ่งที่สามารถเคลื่อนไหวได้ มาคอยฆ่าพวกของอาสามทีละคน ทีละคนและคนที่มีปืนก็ยิงคนในคณะด้วยกันเอง หลังจากได้ยินเสียงประหลาด อาสามรู้สึกว่าจับเมือกอะไรได้สักอย่างหนึ่ง แล้วอาสามก็ถูกจู่โจมจากตัวที่พวกเราทุกคนก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร อูเสียสะดุ้งตื่นจากความฝัน เป็นเวลาเดียวกันกับที่พางจื่อมาเคาะประตูบ้านเรียกอูเสียว่าเทียนจิน เสี่ยอ้วนพาผู้ว่าจ้างมาพบกับนายสามน้อยแห่งตระกูลอู เมื่อพบกันแล้วอูเสียก็ขอให้ผู้มาเยือนเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง ผู้ว่าจ้างเล่าว่าเขาทำงานในคลังเก็บสินค้าเล็กๆแห่งหนึ่ง เมื่อหลายวันก่อนมีเหตุการณ์แผ่นดินไหว แล้วพื้นของคลังสินค้าก็ถล่มกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ ขนาดเท่าโต๊ะสนุกเกอร์2โต๊ะต่อกัน เขาสงสัยว่าด้านในจะมีสุสานอูเสียได้ยินก็มองหน้าผางจือ แล้วแนะนำให้ผู้ว่าจ้างไปแจ้งเจ้าหน้าที่โบราณวัตถุสิ มาจ้างเขาก่อนทำไม ชายผู้ว่าจ้างบอกหากแจ้งนักโบราณคดีพวกเขาก็ต้องหยุดงานทันที หากมันไม่มีอะไรในนั้นเขาจะได้ถมมันเองเร็วขึ้น อูเสียหันไปตั้งหน้าตั้งตาเล่นสนุกเกอร์ไปเรื่อยๆ เจ้าอ้วนก็หันไปบอกผู้ว่าจ้างว่าไม่มีปัญหาเขารับงานแล้วหลังจากผู้ว่าจ้างไปหาอะไรดื่มด้านนอกแล้ว ผางจื่อเจ้าอ้วนนะคะ ก็บอกกับอูเสียว่าน้ำถูกตัดแล้วนะ เดี๋ยวไฟฟ้าก็จะถูกตัด งานนี้ต้องรับนะ มีมูลค่า 60,000 หยวน พวกเราใช้ได้ถึงครึ่งปีเลย อูเสียบ่น เจ้าอ้วนว่าเนี่ยพวกเรามีอาชีพค้าขายวัตถุโบราณ แต่นายชอบหางานแปลกๆมาให้ฉันทำอยู่เรื่อยเลย แล้วอูเสียก็ตัดสินใจรับงานนี้ ต่อมาเป็นเสียงของอูเสียเล่าเรื่องราวของตัวเองว่า ผมชื่ออูเสีย ปู่ต้นตระกูลผมเป็นคนขุดสุสานมาตั้งแต่ก่อนที่จะสร้างประเทศจีน เขามีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่แสนจะลึกลับ ข้างในบันทึกจดประสบการณ์ต่างๆ ตอนที่เขาไปขุดสุสานในสถานที่ต่างๆ ในตอนเป็นวัยรุ่น สมุดบันทึกเล่มนี้มีชื่อว่าบันทึกจอมโจรแห่งสุสานมีหลายคนคิดว่าผมต้องเจอประสบการณ์พิเศษมาเยอะแยะมากมาย เพราะผมอยู่ในครอบครัวนี้ แต่จริงๆแล้วที่บ้านผมไม่อยากให้ผมเข้าไปยุ่งทำธุรกิจพวกนี้ มีแต่อาสามที่สนับสนุนผม แต่เขาออกไปบ่อยๆและไม่กลับบ้าน แล้วมีคราวหลังที่อาสามบอกไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ผมฝันเห็นเขาบ่อยๆ แถมยังเป็นฝันร้ายด้วยผมตามหาร่องรอยของเขามาโดยตลอด แต่ก็หาไม่เจอ ผมคิดว่าเขาคงตายเสียแล้ว ผมตามหาร่องรอยของอาสามมาโดยตลอด แต่ก็หาไม่เจอ ผมคิดว่าเขาคงตายเสียแล้ว หลังจากนั้นผมก็แอบตามรอยที่จดไว้ในสมุดบันทึกของปู่ผม ได้ผ่านอันตรายมามากมาย ได้รู้จักเพื่อนใหม่มากมาย โดยหวังว่าเจ้าอ้วนกับจางฉีหลิง ผ่านอะไรมากับผมมากที่สุด เราสามคนมีชื่อว่าเหล็กสามเหลี่ยม ตอนนี้เราสามคนต่างเลิกทำแล้ว หวังพางจือกับผมทำธุรกิจที่อูโจ ผมได้กลายเป็นที่ปรึกษาของสถาบันวิจัยวัตถุโบราณ ส่วนจางฉีหลิงก็หลบอยู่ในเขาลึก งานปกติของผมนอกจากจะค้าขายโบราณวัตถุแล้ว ก็จะเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่น เท่าที่เห็นไม่ค่อยสำเร็จนัก จากนั้นอูเสียและพางจือก็เดินทางมาถึงคลังสินค้าแล้วก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมทุกคนก็บอกว่าเนี่ยเราได้แจ้งให้กองโบราณคดีทราบเรื่องแล้ว เขาให้ผมมาช่วยดูพื้นที่ให้ก่อน เดี๋ยวพวกเขาจะตามมา คนของคลังสินค้าเล่าว่าในวันที่เกิดแผ่นดินไหว เขาได้ยินเสียงเหมือนระฆังดังและเสียงคนคุยกัน อูเสียถามว่าเสียงนั้นพูดว่าอะไร เป็นภาษาหูหนานหรือเปล่าคนของคลังสินค้าบอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นเสียงลมก็ได้ แต่เสียงพูดคุยเนี่ยดังชัดเจนมากๆ แม้จะฟังไม่ถนัดแต่ก็รู้ว่าเป็นเสียงพูดคุยกัน พางจือกับอูเสียเข้าไปยังหลุมที่เปิดอยู่ อูเสียพูดขึ้นว่ามันเป็นถ้ำหนึ่งถ้ำที่มีผนัง มีการลาดปูนซีเมนต์ด้วย หากว่าถ้ำสุสานที่ใดที่ต้องปูด้วยปูนซีเมนต์อีกทีเนี่ย งั้นก็หมายความว่าไปกลับต้องใช้เวลานานมาก นั่นก็แสดงว่าด้านในต้องเป็นสุสานขนาดใหญ่มากจริงๆ ผางจื่อยิ้มนึกว่าพวกเขาต้องรวยแน่ๆคราวนี้ แล้วทั้งคู่ก็เดินเข้าไปในถ้ำ อูเสียมองไปรอบๆและพูดขึ้นว่า ที่นี่มีคุณค่าทางโบราณคดีมากเลย อ้วนก็มองไปข้างหน้าก็เห็นโลงศพแบบแขวนที่มีสภาพสมบูรณ์มาก พวกเขายังสังเกตว่ารูปภาพปูนปั้นนั้นบนโลงเป็นรูปคนถือเครื่องดนตรีต่างชนิดกัน เจ้าของเนี่ยคงฝังนักดนตรีไว้ด้วย ต่อมาเมื่อทั้งสองคนนะสังเกตเห็นว่าใต้โลงศพทุกโลงมีถ้วยรองอยู่ด้วย อูเสียบอกว่าน้ำนั่นเรียกว่าน้ำค้างโลงศพ ซึ่งจะให้มันตกลงดินไม่ได้เด็ดขาดน้ำค้างโลงศพหยดเดียวอยู่ได้100 ปี เพราะฉะนั้นตอนฝังศพเนี่ยคนจะใช้ชามนี้มารับน้ำค้างโลงศพอยู่ด้านล่าง พางจือสงสัยว่าแล้วรับน้ำค้างโลงศพมากขนาดนี้จะเอาไปทำอะไร อูเสียก็บอกประโยชน์ของน้ำค้างโลงศพว่าเขาเองก็ไม่รู้หรอก แต่เคยเห็นในสมุดบันทึกจอมโจรขุดสุสานของปู่ผมทันใดนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงดังประหลาดหลายครั้ง ผางจื่อเจ้าอ้วนนะคะ กลัวมากเลย จนเท้าไปเตะเอาถ้วยรองน้ำค้างโลงศพหกบนพื้น กลายเป็นก๊าซพิษ อูเสียและผางจื่อหลบได้ทันแล้วก็คิดกันว่าไอ้โลงศพนี้อันตรายมาก จะต้องขนโลงศพออกไป พวกเราเอาขึ้นไปด้วยก่อน1โลง ในขณะที่รถเครนนะคะก็ดึงโลงศพขึ้นไปแล้วก็อูเสียกับพางจื่อก็ขึ้นมานั้นรถเครนเกิดขัดข้องจนเกือบทำให้น้ำค้างโลงศพหกซะแล้วแต่ทั้งหมดก็รอดขึ้นมาได้อย่างหวุดหวิดเมื่อนำโลงศพแขวนขึ้นมาแล้วอูเสียก็บอกกับตัวแทนของคลังสินค้าว่าเสียงที่พวกเขาได้ยินเป็นเสียงมาจากเหล่าโลงศพเหล่านี้โลงศพที่นี่มาจากสมัยฮั่นและศพที่อยู่ในสุสานนี้ก็คือพวกนักดนตรีและเครื่องดนตรีจำนวน 23 อันพอดีก่อนหน้าที่จะเกิดแผ่นดินไหวโลงศพที่แขวนไว้ก็จะเกิดการสั่นตอนที่แผ่นดินไหวเครื่องดนตรีที่อยู่ด้านในก็จะส่งเสียงนั่นแหละคือเสียงที่พวกคุณได้ยินตัวแทนของคลังสินค้าพยักหน้าเข้าใจอูเสียพูดต่อว่าแต่ที่นี่มีเรื่องน่ากลัวกว่าโลงศพพวกนี้เห็นน้ำค้างโลงศพพวกนี้ไหมน้ำค้างโลงศพพวกนี้มีพิษต้องเอาชามรับไว้ข้างล่างมีโลงศพมากมายหากน้ำค้างโลงศพที่อยู่ด้านในหกตกลงพื้นแล้วก็คนในบริเวณรอบๆนี้10 ลี้ก็จะตายกันหมด หากทีมโบราณคดีมาแล้วก็บอกพวกเขาว่าสิ่งที่พวกเขามาสั่งเราจัดการเนี่ยทุกอย่างทำเรียบร้อยหมดแล้วที่เหลือเป็นหน้าที่ของพวกเขาแล้วจากนั้นอูเสียแล้วก็พางจื่อก็ลากลับตัวแทนคลังสินค้าเดินไปส่งทั้งสองคนแต่คาดไม่ถึงว่าพวกคนงานที่อยู่ใกล้ๆโลงศพต่างก็เดินเข้าไปลูบคำโลงศพแขวนที่แขวนอยู่ทำให้เชือกบนรถเครนหลุดลงมาโลงศพแขวนหล่นกระแทกพื้นและน้ำค้างโลงศพก็หยดลงพื้นเกิดเป็นก๊าซพิษทันทีอูเสียตะโกนบอกให้ทุกคนรีบหนีออกไปจากที่นี่อูเสียได้รับก๊าซพิษเข้าไปจนสลบไปเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจากนั้นภาพตัดมาตอนเช้าของวันใหม่อูเสียนอนซึมๆอยู่บนเก้าอี้นอนในสวนของเขาทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังมาจากกองของเก่าของเขาอูเสียพบว่ามันเป็นเสียงข้อความเข้าโทรศัพท์มือถือที่อาสามเนี่ยให้เขาไว้ตอนเขาเป็นเด็กอูเสียคิดถึงอาสามที่เคยสอนเขาอ่านความลับจากข้อความอาสามบอกให้เขาแยกคำออกมาแต่ละพยางค์และทุกๆสองพยางค์ให้เรียงเขียนเป็นคำใหม่อูเสียถอดความลับออกมาได้เป็นข้อความว่าพิพิธภัณฑ์สภาพอากาศเป่ยจี้เก๋อ ม้วนไม่แหลมฝั่งตะวันออกของหอกลองที่หนานจิงตู้เซฟเบอร์221อูเสียบอกนี่คือที่อยู่อาสามให้ฉันไปรับของที่นั่นอูเสียพยายามโทรกลับไปที่หมายเลขที่ส่งข้อความมาแต่โทรเท่าไหร่ก็ติดต่อใครไม่ได้ตอนกลางคืนอูเสียคิดถึงอาสามเขานอนอ่านข้อความของอาสามในมือถือความทรงจำดีๆของอูเสียที่มีให้กับอาสามของเขาก็ปรากฏขึ้นมาเขาคิดถึงอาสามของเขามากจากนั้นอูเสียก็นึกถึงสิ่งที่คุณหมอที่โรงพยาบาลบอกเขาไว้ว่า ปอดของอูเสียมีปัญหา ปอดมีพังผืดขึ้น ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล คาดว่าเนี่ยเป็นระยะสุดท้ายแล้ว เมื่ออูเสียรู้ว่าตัวเองป่วย เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายก็กดโทรศัพท์ไปบอกเสี่ยวเกอว่า เสี่ยวเกอผมป่วยนะ จากนั้นอูเสียก็จำได้ว่าหมอบอกเขาว่า อูเสียจะมีชีวิตอยู่ได้ 3-6 เดือนเท่านั้น ต่อให้เปลี่ยนปอดใหม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก ที่นี่มียา3ชนิดที่ระงับ อาการได้ชั่วคราว คุณกินสีขาวไปก่อน พอหนักแล้วไอจนเลือดออกก็ให้กินสีฟ้า พอถึงอาการหายใจยากหายใจไม่ได้ก็ให้กินสีแดง จากนั้นเสียงของอาสามก็ดังขึ้นในหัวของเขา เกิดเป็นลูกผู้ชายต้องไม่กลัวตาย แต่ขอตายอย่างมีคุณค่ามีความหมาย อูเสียตัดสินใจว่าเวลา3เดือนที่เหลืออยู่ เขาจะตามหาอาสามให้พบ เพราะเป็นสิ่งเดียวที่เขายังทำไม่สำเร็จในชีวิตนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น อูเสียจึงมาในลุคใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ จากที่โทรมๆผมยาว แล้วก็สภาพทรุดโทรม ก็ไปตัดผมใหม่ค่ะ แล้วก็แต่งตัวใหม่นะคะ สดใสปิ๊งปิ๊ง จากนั้นค่ะก็พาอ้วนน่ะไปยังที่อยู่ที่แกะได้จากข้อความในมือถือ อูเสียไปเปิดเซฟค่ะ หมายเลข 221 แต่ว่าด้านในมันก็ไม่มีอะไรอยู่เลย แต่ต่อมาอูเสียก็พบกับบันทึกการโอนสิทธิ์ที่ดินให้กับอูเสีย ซึ่งก็คืออูซานซิงเป็นผู้โอนนั่นเอง อาสามของเขานั่นเอง ผางจือหัวเราะเสียงดังเพราะดีใจที่อูเสียกำลังจะรวยแล้ว ได้รับที่ดินจากอาสามเป็นมรดก แต่อูเสียทำสีหน้าคุ้นคิดและแบบว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นสิจบตอนที่1แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่2ค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ